สวัสดีครับผมปักครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมากินนี่ครับ อ่า สุกี้ครับผมนี่ก็ครับก็คือแพคเกจจิ้งครับของแซ่บอีหลีสุกี้สามนะครับผม นี่ครับใครอยากลองทานนะครับ สามารถซื้อไปฝากลูกฝากหลานได้นะครับ ผมรับรองว่า อย่างนี้แน่นอนครับเพราะว่าผมเคยทานมาแล้วครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ว่าผมพูดมั่วนะครับผม ผมเคยทานมาแล้วนะครับ ผมก็เลยกล้าการันตี วันนี้ก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูผ่านกล้องนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วชิมไม่ได้ออกกล้องกันเองผม วันนี้ก็มาในรูปแบบแพคเกจจิ้งที่ สามารถกันน้ำได้ครับผม น้ำไม่สามารถเข้าได้แน่นอนครับผม วันนี้ก็เป็นสุกี้ทะเลครับผม นี่ครับมาแต่งเติมมาเองครับ ใส่กุ้งใส่ไข่นะครับผมใส่ปลาหมึก แล้วก็ใส่ผักออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ขโมยข้างบ้านครับผม โอเค ก็มากับน้ำจิ้มครับวันนี้ นี่ครับผม น้ำจิ้มอ๋อเขาเป็นน้ำจิ้มใส่งามาด้วยครับผม นี่ครับ น้ำจิ้มแบบรสเด็ดมากเลยครับสำหรับใครที่ว่าน้ำจิ้มมันน้อยไปลองดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู น้ำจิ้มก็ให้มาพอดีนะครับ มันก็จะเป็นผงน้ำซุปมาให้นะครับ แต่ผมผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่า มันเป็นอ่าเป็น เหมือนว่าที่เขาปรุงมาแล้วมันเป็นผงนะครับ แล้วก็เอามาเทใส่น้ำแล้วก็ต้มได้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับน้ำจิ้มเยอะนะครับ ใครว่าน้อยนะครับ ใส่น้ำพอประมาณครับ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยครับ คำแรกครับผม ก็ต้องกินกับกุ้งโอ้กินกับปลาหมึก ครับ นี่ครับ จิ้มเข้าไปครับ มาครับกินน้ำกันครับ รสชาติแม่งสุดยอด เหมาะสำหรับใครที่อ่า ไม่ชอบออกไปซื้อข้างนอกกินข้างนอกนะครับ สามารถซื้อสั่งมาเก็บไว้กินได้ครับ นี่ครับ ต้มไม่ยากครับ มีขั้นตอนวิธีการต้มบอกในซองพร้อมครับผม อืม ร้อนเหงื่อแตกเลยครับ ร้อน ขออนุญาตเผาครับ ร้อนมากเลยครับ นี่ครับ คำโตๆครับ อืม ใส่ปลาหมึกยักษ์ครับผม จากโลตัสอร่อยมาก สมกับราคาจริงๆครับผม จานนี้ถ้า ตีเป็นขายนะมีกุ้งมีอะไรนี้ประมาณ ห้าหกสิบบาทอยู่นะครับ แต่นี้เรา สามารถซื้อไปในราคาเพียงสามสิบห้าบาทนะครับผม สาม สามห่อร้อยนะครับผม นะครับ กินเองนะครับ กินง่ายนะครับขายคล่องครับผม สุดยอดมากใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนนะครับสามารถ ทักลิงก์ด้านล่างมาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ แล้วก็ Facebook ไว้ให้นะครับผมสามารถทักมาได้ครับผม พร้อมตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ครับผม นี่ครับ เรากินวุ้นเส้นบ้างแล้วกันเดี๋ยวเขาว่าไม่กินวุ้นเส้นนะ เพราะว่าวุ้นเส้นค่อนข้างจะตักยากนะครับ อืม อืม ไข่ครับผมไข่แดงไข่ขาวมันแตกหมดแล้ว โจ๊ะโจ๊ะ อืม เรามาชิมเนื้อกันบ้างดีกว่า นี่ครับ เนื้อ โคตรสุด อืม ตบท้ายด้วยกุ้งครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ครับ กุ้งตัวบักใหญ่ ใส่จมูก อืม อือหือ เปื้อนหมดเลย อืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสนใจอยากขายนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ขายง่ายนะครับ ขายดีนะครับผม แถมยังอร่อยอีกนะครับ ก็ ถ้าใครจะขายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยุคโควิดนะครับ คนส่วนมากจะไม่ชอบออกจากบ้านนะครับ สามารถขาย ให้ ยุคโควิดได้นะครับ โอเค ยุคพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเจอกันครับ